สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยก็คลิปนี้ ผมจะพามาอยู่กับอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวนะครับผม ด้วยอาการเปิดไม่ติดนะครับผม ไม่ติดยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการนะครับผมป้อนไฟไฟแผงไฟอะไรเข้าปกตินะครับผม แต่เครื่องจะเปิดไม่ติด อ่าเห็นไหมครับเปิดแล้วนะครับนี่ ฟิวไม่ขาดไม่มีอะไรขาดนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรช็อตนะครับ แต่เปิดไม่ติด แต่เมื่อไหร่ที่เราดันแผงเข้านะครับผม เครื่องจะเปิดติดทำงานได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะดันแผงเข้าให้ดู อ่านะครับ มันเปิดเครื่องได้ครับ เมื่อกี้สวิตช์ค้างอยู่ นี่นะครับผม เปิดเครื่องได้ผมจะปิดเครื่อง อ่า ปิดเครื่องได้นะครับผม แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาแผงลง เครื่องจะเปิดไม่ได้นะครับผม อาการนี้ผมก็ยังเล็งๆกับชุดนี้อยู่ เดี๋ยวจะทำการเช็คนะครับผม แล้วก็จะมาสรุปให้ดูว่าอะไรกันแน่ที่มันเสีย อ่า มาครับผม มาเจอจุดที่ ผิดปกติหนึ่งจุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับผม จุดนี้มันจะเป็นจุด control สวิตช์นะครับผม มันจะมีพวกไฟเลี้ยงด้วย จับนะครับผม ตอนนี้เราป้อนไฟแบตเข้าแล้วนะครับ วัดขาเข้ามา บังอีกเนาะ ได้ไหมแบบนี้ อันนี้ผ่านฟิวเข้ามานะผมผ่าน R ฟิวเข้ามาแล้ว ได้อยู่ที่ห้าสิบโวลต์ อันนี้คือไฟแบตนะครับผม แล้วก็มาผ่านตัวตรงนี้นะครับผม เป็น regulate คล้าย regulate มาเหลือสิบสองโวลต์นะครับ สิบสอง สิบสี่โวลต์ประมาณนี้ แล้วก็ผ่านไดโอดลงมาที่ขาสวิตช์นะครับผม มันเหลือหกโวลต์นะครับ ซึ่งไดโอดตัวนี้น่าจะมีปัญหา น่าจะผิดปกติ หกโวลต์นะครับผม เหลือแค่หกโวลต์ วัดข้างบนไดโอด บนไดโอดได้สิบสามโวลต์ เห็นไหมครับ สิบสามโวลต์นะครับ ล่างไดโอดเหลือหกโวลต์ เห็นไหมครับ ผิดปกติ เปิดเครื่องไม่ได้นะครับผม เมื่อ ติดนะครับ วิธีการของผมก็คือผมจะป้อนไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไปแทน ไฟข้างนอกนะครับผม มาดูนะครับผม เปิดสวิตช์ เครื่องติดทำงานนะครับผม ปิดสวิตช์ โอเคแบบนี้เราจะมาทำการไล่ดูตรงนี้นะครับผม อันดับแรกผมจะลองเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ก่อน หายไม่หายนั้นอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าไดโอดมันไม่ได้ช็อต เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแล้วจะมาเปิดให้ test เอาเปิด test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม มาเรียบร้อยนะครับผม สรุปแล้ว ไดโอดนะครับผม มีอาการรั่วนะครับผม ก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เนี่ยนะครับผม ไม่ช็อตนะครับ แต่ว่ารั่ว ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดให้ดูนะครับผม ตอนนี้เอาไฟแบตเข้านะครับผม แล้วก็จะเปิดสวิตช์ ปึ๊บนี่นะครับ ได้แล้วครับ อันนี้เป็นอาการแรกที่ผมเคยเจอเลยนะครับ อาการแบบนี้ยังไม่เคยเจอ เพิ่งเคยเจอครั้งแรก ก็งมๆเหมือนกันครับ งมหาเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร สรุปเสร็จนะครับผม ก็จะไปประกอบลงเคสคืนนะครับผม จบงานซ่อมนะครับผม อาการ ต่อแบตเปิดเครื่องไม่ได้ ต่อแผงแล้วเครื่องทำงานนะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับผม